กรก็เป็นลูกศิษย์แม่เราไม่ใช่เหรอ
โอ้ เกือบสบายใจแล้วเชียว
เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น อะเรียกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกัน คือพอดีมันมีเรื่องนิดหน่อยอะ แต่ว่ารู้ว่าคนที่แนะนำเราไปหาแม่บุตรอะ คือพี่หมอก
พี่หมอกเนี่ยนะ
เออ ที่หลบหน้าเราก็พอเรื่องนี้ใช่ปะ
อืม
ทีนี้ก็ไม่ต้องหลบแล้วนะ เราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย จริงๆนะ โอเคไหมครับ